สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่กับน้องปุญนะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะประสบการณ์จริงจากเด็กวัย2ขวบครึ่งนะคะก็คือน้องปุญนะคะว่ามีพัฒนาการยังไงบ้างนะคะน้องปุญตอนนี้ก็2ขวบครึ่งนะคะก็พูดเป็นหลายคำแล้วนะคะแต่ว่าพูดยังไม่ชัดนะคะแต่ว่าเหมือนกับเด็กคนอื่นๆนะคะ
O
ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะเด็กบางคนนะคะอาจจะพูดชัดพูดเก่งด้วยซ้ำนะคะพูดเป็นประโยคยาวๆได้แล้วนะคะแต่น้องปุญนี้ก็พูด
O E I
ยังไม่ชัดนะคะ
I
นานๆจะพูดทีนะคะน้องปุญเขาจะชอบแบบชอบอ่านหนังสือนี่นะคะชอบดูตัวเลขชอบดูภาษาอังกฤษชอบดูกอไก่นะคะ
E
แต่ว่าน้องปุญก็จะจำตัวเลขนะคะ จำได้นะคะก็คือ1ถึง100ก็คือน้องปุญจำได้หมดแล้วนะคะสามารถบอกได้ว่าตัวเลขนี้เป็นเลขอะไรนะคะน้องปุญก็จำได้หมดแล้วนะคะตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ A ถึง Z ก็จำได้ทุกตัวนะคะ แล้วก็กอไก่ถึงฮอนกฮูกเขาก็สามารถจำได้นะคะ ก็คือเด็กทุกคนนะคะก็จะมีพัฒนาการไม่เหมือนกันนะคะ พูดเร็วบ้างช้าบ้างนะคะแล้วแต่
E
คนนะคะ
E E O
เอาน้องปุญ นี่เลขอะไรลูกนี่เลขอะไรบอกแม่ก่อนนี่เลขอะไรครับ
E O
12เอาอันนี้เลขอะไรครับ
O E R
63
A
เดี๋ยวแม่ทำให้ดูครับ อันนี้เลขอะไรครับ
E E O
46เก่งมากครับ อันนี้เลขอะไรลูก
R
เลขอะไรครับ
R E
80นะครับ
D
นี่เลขอะไรครับ
E E O
อ่ะไหนเดี๋ยวแม่ลองเอาเนาะอันนี้อันนี้อันนี้อะไรครับ
M O M O E E R
เก่งมากลูก 328นะคะน้องปุญก็สามารถจำเลข3หลักก็ได้แล้วนะคะอ่ะลองอีกตัวนะครับอ่ะนี่อะไรลูก
I E R O
อะไรครับ
E R
ดูให้แม่ดูก่อน
O A E R O A E O
เก่งมากครับ582นะคะ
พูดได้อยู่
น้องปุญก็จำได้อ่ะลอง4หลักดูนะคะ
E
ว่าน้องปุญจะรู้ไหมนะคะ
E
สิ่งที่น้องปุญชอบมากที่สุดก็คือ
U
ชอบ เอาตัวเลขนะคะมาเรียงแล้วก็นับนะคะตัวเลขตัวอักษรก็
U
บอกได้หมดนะคะก็จะชอบแบบนี้นะคะ
3 1
ค่ะก็คือน้องปุญนะคะช่วงนี้ก็จะพูดยังไม่ชัดนะคะแต่ก็พอฟังออกนะคะ
E
น้องปุญก็
I
จะชอบอ่านตัวเลขอ่านตัวอักษรนะคะทุกที่ที่ไปตามที่ต่างๆนะคะไปตามห้างหรือว่า
M A R
ระหว่างทางนะคะจะเจอไฟเขียวไฟแดงน้องปุญก็จะนับเลขตามนะคะตามไฟเขียวไฟแดงนะคะ
R U O U
ไปตามห้างนี้เจอตัวห
M L
นังสือนะคะไม่ว่าภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะก็จะชอบอ่านนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเขาก็จะซนมากนะคะไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะนอกจากเวลาที่เขาอ่านหนังสือนะคะ
E.
เวลาอ่านหนังสือหรือว่าเล่นของเล่นนะคะเขาก็จะอยู่นิ่งเฉพาะช่วงนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อ่านหนังสือเขาก็
No.
จะวิ่งรอบนะคะ นู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยนะคะ
U Y
ก็เขาก็สามารถบอกได้นะคะหิวน้ำหิวข้าวอย่างนี้ก็บอกได้
1 3 1 B 1
แล้วนะคะแต่ก็คือช่วงนี้ก็ยังใส่แพมเพิร์สอยู่เนาะพ่อเนาะ
B 1 U S
น้องปุญยังไม่รู้จักฉี่เองนะคะตอนนี้นะคะก็ยังฉี่ใส่แพมเพิร์สอยู่นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สก็ยัง
U U U
ฉี่ใส่กางเกงอยู่นะคะยังบอกไม่เป็นนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นอึนะคะเขาก็จะสา
E V U
มารถบอกได้นะคะเขาก็จะบอก
V
ปวดอึปวดอึนี้เขาก็จะบอกได้อยู่นะคะแต่ฉี่ยังฉี่ใส่กางเกงอยู่เลยนะคะ
W F O
ค่ะส่วนเรื่องที่พูดไม่ชัดนะคะ
O
แม่โบก็คิดว่าน้องปุญพูดไม่ชัดนะคะก็อาจจะมีเด็กหลายๆคนนะคะที่พูดไม่ชัดเหมือนกันก็มีเยอะนะคะแต่เราก็กังวลนะคะกลัวลูกจะพูดไม่ชัดนะคะก็เคยไปหาหมอ
E Y
แล้วหลายครั้งเหมือนกันนะคะคุณหมอก็บอกว่าค่อยๆค่อยๆสอนไปนะคะพยายามคุณหมอบอกว่าพยายามแบบสอนแบบให้ลูกของเรานะคะมองดูที่ปากเรานะคะเวลาพูดนะคะเวลาพูดด้วยให้ลูกมองที่ปากของเรานะคะ
V O
แต่ว่าตอนคลอดมานะคะแรกคลอดนะคะน้องปุญก็จะมีปัญหาในเรื่องของ พังผืดนะคะเป็นพังผืดใต้ลิ้นนะคะแต่คุณหมอก็ได้จี้ให้ตั้งแต่แรกคลอดแล้วนะคะคุณหมอว่าจะได้ไม่มีปัญหาตอนโตนะคะ
Was 1
ว่า
Away.
เอาใส่ว่านก่อนลูก
One,
ครับต่อไป
U
ชู
I U
ชูครับ
U I E
ต่อไปอะไรลูก
I E
ไหนทรีอยู่ไหนครับ
E I E
นี่ไงทรีอ้าว
L
ต่อไปอะไรครับ
I O
โฟต่อไปโฟอยู่ไหนลูก
E I O
ครับต่อเลย
O
ครับ
P I I
ต่อไปไฟครับผม
E I
ครับ
O I
ไฟ ต่อไปอะไรครับ
I E
ซิกต่อเลย
E M
ครับต่อไปอะไรลูก
I O N
เซเว่น
Where
เก่งมากครับ ต่อไป
I A
ครับ eight ต่อเลย
M I
ต่อไปอะไรครับ
I
ต่อไปอะไรลูก
O I I
นายต่อเลยครับ
V I I I
ต่อไปอะไรครับ
I N O I N
10มีไหมครับ
N
10ไม่มีอันนี้อะไรครับ
E O
zero ใส่เลยครับต่อไปอะไรเอ่ยลูก
A I O
เครื่องหมายบวกไหนเครื่องหมายบวกเอ่ย
O
เครื่องหมายบวกต่อไปอะไรครับ
N I O
เครื่องหมายลบเครื่องหมายลบอันไหนลูก
N I O N I O
อันนั้น สั้นไปอันนั้นสั้นไปลูก
I O
เครื่องหมายลบอันนี้นะครับ น่าจะเป็นอันนี้เนาะ
E N I O
ครับผมต่อไปอะไรเอ่ย
I O
เครื่องหมายคูณอ้าว
I N I O
เครื่องหมายคูณเนาะใส่เลยครับ ไม่
E
ใส่เลยครับใส่สี่เหลี่ยมไปก่อนนะครับ ถึงจะได้นะครับ
E
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรครับลูก อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรครับ ไหนถ้าโตไม่เสร็จก็ไม่ตอบเลยเนาะ อันนี้เครื่องหมายอะไรครับลูก
N I O
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเครื่องหมายเท่ากับเดี๋ยวแม่จะลองเอาตัวอักษรนะคะกอไก่ถึงโฮนกฮูกนะคะมาให้น้องปุณดูนะคะว่าน้องปุณจะจำได้หรือเปล่านะคะ
I R N I E
จอจานใช้ดีนี่อะไรครับ
O A O N
ชอเชอคู่กันอันนี้อะไรลูก
O M M M
นี่อะไรครับ
O R
โดชดาสวมพันเก่งมากลูก
1
อันนี้อะไรครับ
O M
โถฐานเข้ามารองอันนี้อะไรครับ
O O O N I O
มอเนนไม่มองเก่งมากครับอันนี้อะไร ลูก
O N N
คอคนขึงขัง อันนี้อะไรครับ
O R N
คอระฆังข้างฝา อันนี้อะไรครับ
I N E
ชอช้างวิ่งหนี
E
น้องปุณก็จะพูดไม่ชัดนะคะประมาณนี้นะคะแต่เราก็พอฟังออกนะคะว่า
E O A
เขาพูด
O
อะไรนะคะเวลาที่น้องปุณหิวนมนะคะเขาก็จะ
O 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 A
ไปถือขวดนมมาให้นะคะแล้วก็จะถือนมกล่องมาให้นะก็คือช่วงนี้น้องปุณจะทานเป็นนมกล่องนะคะเขาจะถือนมกล่องและขวดนมมาให้นะคะเพื่อที่จะมาให้แม่
E E
เทใส่ขวดให้นะคะส่วนเวลาที่เขาหิวน้ำนะคะหรือว่าหิวข้าวนะคะเขาก็จะไปถือ น้ำถือแก้วน้ำนะคะหรือว่าถ้าเกิดหิวข้าวเขาจะไปถือจานนะคะถือช้อนมาให้นะคะแล้วก็จะบอกว่าหิวข้าวหิวข้าวนะคะ
E E
ก็คือน่าจะเป็นตามวัยของเขานะคะ ค่ะและช่วงนี้นะคะน้องปุญก็จะชอบร้องเพลงนะคะชอบเพลงร้องเพลงภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ก็ฟัง รู้เรื่องนะคะแต่ว่าเสียงก็ร้องยังไม่ชัดนะคะแต่ก็คือฟังรู้เรื่องนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่โบและน้องปุญนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
O E O O E O
เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้ช่อง KidsMeSong ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
O I L R O I L R N 1
นี่ครับ
O I L R E I L
นี่ไงขอควายเข้านา
O O I L R
ครับ
E I O I L R
ครับขอควายเข้านาต่อไปอะไรครับลูก
I I O N
คอคนไหนคอคนเอ่ย
E
ไหนคอคน
E O M E I
นี่ไงอ่ะ
O M
คอคน
B
ต่อไปอะไรครับ
O I O R M
คอระฆังไหนคอระฆังเอ่ย
E
ไหนคอระฆังเอ่ย
E I
ไหนโอเคใส่เลยครับ
U E
ต่อไปอะไรลูก
R U
งองูอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนครับไหนงองูไหนแม่ช่วยหานะอันนี้ใช่ไหม
E I O U
โอเค นี่ไง
E E I
ต่อไปอะไรครับ
O R
จอจานอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวแม่ช่วยหานะ อยู่ไหนเอ่ยจอจาน
E I
โอเค ต่อไปอะไรครับ
I R N
ชอชิงตรงไหนเอ่ยลูกดูสิ ตรงไหนครับ
E I O
โอเค ใส่เลยลูกชอชิงใส่เลยครับ
O
ใส่เลยครับชอชิง
O
ไหนชอชิงลูกใส่เลยครับ
E I O N
ชอชิงแล้วต่อไปตัวอะไรครับ
Y
ชอช้างไอ้ชอช้างอยู่ตรงไหนเอ่ย ไหนชอช้างครับ
Y E B
นี่ไงถูกแล้วเอาไปใส่เลยชอช้างครับ
Y
ครับผม
Y
โอเค
N
ชอช้างวิ่งหนีใส่เลย
E L M E
ครับต่อไปอะไรครับ
O O
อ้าวซอโซ่ซอโซ่อยู่ไหนลูก
E
อ้าวใส่เลยครับซอโซ่ล่ามทีเนาะ
O O M E
ครับ ต่อไปอะไรลูก
O I O R A
ชอกระเชอไหนชอเชออ้าวใส่ชอเชอไปเลย
R O
ครับ
I O N
อ๋อต่อไปโยหญิงอ่ะต่อไปโยหญิงตรงไหนเอ่ย
E E I O N
โอเค ใส่เลยครับ
E E
ต่อไปอะไรลูก
O R R
โดชดาอ้าวใส่เลยครับไหนโดชดาลูก
E O
ไหน
E I
อันนั้นตอประตักหรือเปล่า โอเค อ้าว
O R R
มาเดี๋ยวแม่ช่วยกดนะครับ
E
นี่ไง
I
อันนี้เป็นตอประตักครับไหนโดชดาของหนูอยู่ไหน
O R R
ครับผม ต่อไปตัวอะไรครับ ต่อไปตัวอะไรลูก
I O I O R
โถฐานอ่ะ
E I O R
ครับใส่เลย โถฐานต่อไปอะไรลูก
R I
ต่อไปครับ
O I
ทอนางมนโท
O
หน้าขาวอ่ะใส่เลยครับทอนางมนโทลูก ใส่เลย
E O M O R
ครับผม ครับทอนางมนโทหน้าขาวต่อไปตัวอะไรครับ
O I O O O
โอเคต่อไปทอผู้เฒ่าอ่ะใส่เลยครับ
E I O O
ครับผมทอผู้เฒ่าเนาะ
O
ต่อไปอะไรเอ่ย
I R E
โอเคอ่ะนอนเนนต่อไปนอนเนนนะครับ อ่ะ
I O E
โอเคครับต่อไปดอเด็กครับ
E I O E
นี่ไงดอเด็กเนาะ
E
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยครับเก่งมากเก่งมากเลย
E Y U M R.
โอ้ ดีใจเก่งมากโอ้เก่งมาก